สวัสดีลูกหมีทุกคน ตอนนี้กำลังเดินทางไปสุวรรณภูมิเพื่อที่จะเดินทางไปจังหวัดขอนแก่นนั่นเอง ตอนนี้กำลังซิ่งแท็กซี่เลยมีแท็กซี่กำลัง <coughs> ซิ่งเพื่อที่ให้เราเนี่ยจะไปถึงสนามบินอย่างรวดเร็ว <laughs> ตอนนี้เขานัด 10 โมงนะฮะตอนนี้เป็นเวลา 10 โมง 3 นาทีตึง ไม่ถึงเลย โอ้ยก็ 30% นะฮะวุฒิศักดิ์คลินิกตอนนี้โปรโมชั่นต้อนรับ Mother Day ต้อนรับวันแม่นั่นเอง ลด 30% นะครับพาคุณแม่ไปเปิดคอร์สได้นะครับเป็นของขวัญที่สามารถให้คุณแม่ได้ดูแลผิวพรรณและผิวหน้านะครับ ชาวขอนแก่นเดี๋ยวเจอกันขอนแก่นเสร็จวันนี้วันเสาร์ที่ 11 สิงหาคม ก็วันอาทิตย์เจอกันที่อุดร 12 สิงหา อุดรธานีเจอกันเด้อวันนี้เป็นวันที่มีหลายกิจกรรมเหลือเกินแต่ว่าต้องไปต่างจังหวัดเลยพลาดกิจกรรมกรุงเทพไปนี่เป็นวันประกวดเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนรักคนหนึ่งไม่ได้ไปเดี๋ยวค่อยไปคราวหน้าแล้วกันนะครับวันนี้คอนเสิร์ต Pause Push Me Again คอนเสิร์ต by มาจังด้วยก็ไม่ได้ไปเช่นเดียวกันเสียดายมากๆหลายงานเลยทีเดียววันนี้ไม่เป็นไรทำงานก่อนเราแค่นี้นะครับ